ลองน้องแซลมอนหน่อยนะคะ ส่องไปเลย อืม หยุดหยุด เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสรรหากินนะคะ วันนี้เนี่ยเรานะคะจะพาคุณผู้ชมมากินยำไปด้วยกัน เพราะว่าทางเรานะคะจะมีการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการเปิดร้านยำเอ่ยร้านยำใจ แต่จะเป็นร้านอะไรยังไม่บอก สิ่งที่คุณอยู่ตรงหน้า เซตนี้เราจะไม่ขาย เพราะว่าเราขายไม่ได้หรอก เล้งจุงแน่นอนนะคะ มากินให้ดูว่าร้านยำเราเอ่ยมีทุกอย่างนี้ไหม ไม่ค่ะ เพราะนี่คือการสร้างภาพ เอาเป็นว่ากินกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้วัตถุดิบเอ่ยวัตถุดิบใจเราก็มีน้องม่อนนะคะ น้องหอยแครง น้องหมูยอ น้องกุ้ง น้องหมึก ไม่มีค่ะ จะมีน้องกุ้งดุก กุ้ง กุ้งดุก กุ้งสุก กุ้ง เอ่อ กุ้งสุกนะคะ แล้วก็กุ้งดิบด้วย แล้วก็ผักที่ทีมงานจะไปสรรหาโดยเฉพาะที่แรกเราก็สั่งห้ามไปแล้ว ว่าห้ามมีน้องคนนี้มา ไม่รู้ว่าจะกินไหวไหม งั้นเราก็จะไม่รอช้า สิ่งที่เรา อุ๊ย มันเยอะอะ มันเยอะมาก จนไม่รู้จะเปิดอะไร ยำเราน่ากิน งั้นเราจะเปิดจากนี่ แตงกวา เพราะยำมันน่ากินเกิน เราจะเปิดจากแตงกวาก่อน จบการรีวิวขอบคุณค่ะ ชิมน้ำยำก่อน ว่า อืม อันนี้จะมีปลาร้าด้วยนะครับคุณผู้ชมค่ะ โอเค โอ้ อืม ดีจังเลย ลองสักชิมดิ อยากกินด้วยนะสิ มา อืม เนี่ย มันกุ้งด้วย จิ้มจิ้มหน่อย อืม เบลกุ้งดิบด้วยนะคะ เพราะว่า ยำมันต้องกุ้งสดเนาะ มันถึงจะจอย อืม ร้านไหนยำกุ้งสดแล้วตัวเล็ก ไม่ดอย เราต้องกินกุ้งใหญ่เอ่ยกุ้งใหญ่ใจ นี่ อืม สตอหน่อย อุ๊ย เข้ากันเฉยเลยอ่ะ อุ๊ย สตอกับยำไปด้วยกันเฉยเลย นัวมาก เดี๋ยวเรา ลองน้องแซลมอนหน่อยนะคะ ส่องไปเลย อืม หยุดหยุด นุ่มมาก อืม นี่แหละ เวลาเรากินยำมันก็ต้องกินกุ้งจุกๆ อืม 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 มีมัน มันแก้ว อืม อู้ ทอดลวกมันจะเล็กนิดนึงนิดนึงนะคะ แต่ว่า ตัวใหญ่จอย จะติดทำไมก็ไม่รู้ อยู่คนเดียว เวลาเราจอย อืม อืม สตอสักหน่อย อีกสักนึง อืม ใครที่ยังไม่เคยกินสตอกับยำนะคะ ไปสรรหานะ ไม่อร่อยปรากฏ ปูเอ่ยปูใจ กันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมขา อืม อืม ไม่ใช่เสียงปูแล้วเสียงฟัน นี่คือถ้าเป็นร้านเรานะคะ นี่หอยแครงเห็นไหม ขัดแบบนี้ นี่จะทำค่ะ อาจจะทำร้านยำจริงๆนะ เดาไม่ เดาไม่ว่า เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่ง อืม โอเค ด้วยความที่เรามีแม่ครัว ทำยำอร่อยนะคะ ก็เลยแบบจะเปิดเองเลย ใครมี location มีที่จอดรถประมาณสักสิบยี่สิบคันนะคะ ทักมานะ ขอแถวรัชดา ลาดพร้าว วังหินอะไรเงี้ย หมูยอเราได้ ได้เจ้าอร่อยมาด้วย หมูยออุบลด้วย คือถ้าพูดชื่อไปอ่ะ รู้จักแน่คนอุบลอ่ะ เครื่องเราก็จะอยู่ข้างล่างหน่อย นี่ หอมเอยหอมใจ หอมเอยหอมใจหน่อยนะคะ อืม อืม อุ๊ย สตอเนาะ มันมากระยำได้ไงว่าใครเป็นคนคิดค้นวะ กินยำ ก็จะมีรสไอติมผ่านอย่างนี้นะคะ ถ้าเรากินยำ อืม ลองน้องสอง ไปด้วยกันเดี๋ยว อืม ใหญ่จริงๆ พอสดมันจะเด้งกรึบกรึบ อืม ดีจังเลย คนที่ไม่ค่อยชอบกินผักนะคะที่รัก ลองกินอันนี้กับยำดู มันไปด้วยกันแบบงงๆ แต่จะเผ็ดๆนิดๆ ที่ปู มันจะมี อะไรไม่รู้ เหมือนเป็นคล้ายๆไข่อ่ะ เนี่ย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 เห็นปะเนี่ยเนี่ยคล้ายๆไข่อ่ะ แล้วก็สามารถเอาน้องมา enjoy อย่างนี้ ราดน้ำยำอย่างนี้ โอ้ย เฟลอ ดีมากค่ะ ต้องหาปูสดๆเนาะ ใครได้กินปูสดกุ้งสด จะเข้าใจกันเอง อืม เวลากินยำก็อย่า อย่าไปกินร้านยำที่เขาห่วงเครื่อง งั้นเราจะไปจอย อืม ร้านยำส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีผักสดเนาะ ถ้าเรามี ผักสด มากินกับยำ มันจะจอยมาก โอ้ยหอย ตัวขาก็จริงๆดูดได้ทั้งฝาเลยนะเห็นไหม ขาวมาก อืม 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 ลองลองแบบ เฮ้ย อืม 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 ความรู้สึกที่ดีมาก ยำที่เยอะๆ กินเท่าไหร่ก็แบบ ไม่มีวันหมด โอ้ย เจอกันไปแล้วปะอ๋อ คนทางนี้อร่อยมาก คนทางนั้นจะรับรู้ไหมว่าอร่อย อืม นะ สตอ สตอค่ะ สตอกับน้ำยำ ทำให้มีความสุข อืม สำหรับ อู้ จริงๆปูเราก็มา วันนี้มันเกิดไม่ค่อยทัน แต่เน้นสด นี่คือร้านของเราเลยฮะ จะเปิดเอง อร่อยแน่นอน อืม ขอโทษที่ทำให้น้ำลายแตกกันทุกคนด้วยนะคะ อร่อยจริงๆ ปูที่สด อืม อืม ใครเป็นคนไปจับกุ้งมากินคนแรกเนาะ ดำลงไปในน้ำทำไม อร่อยขนาดนี้ กูได้พาไปกินปลาตัวนี้ มันสิคือสิแซ่บแท้ ว่ายมาเจอกันก็ตายทั้งคู่เลยเนาะ อร่อยด้วย อืม อืม ยังทำใจกับน้องคนนี้ไม่ได้นะคะ ลองหน่อยไหมบ้าได้ละ เห็นทุกคนรีวิวอาหารชอบกินน้องมาก มันแสบอยู่บอกวะ เดี๋ยวเราลอง เอาหมูยอแล้วกัน จะลองกินน้องดูเพราะว่า คนชอบกินกับอาหาร ไม่ต้องไปหากินหรอกค่ะ เนาะ ยำจอยๆไม่ต้องไปเล่นกับมันหรอก โอ้เยอะมาก ดูดู ดูดู ปู ชอบมากเลยอะ อืม บางร้านไปกินอะ เนื้อปูมันเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ไปเกติมปู ปูต้องสด เนื้อจะหวานนะ อื ยำจะไม่เผ็ดแรกๆนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเริ่มมา เขาจะเริ่มมาทีละนิด อย่าหยุดนะ การกินยำมีกฎคืออย่าหยุด ถ้าหยุดกินน้ำหนึ่งครั้ง จะกินตลอดไป อดทนให้ได้ก่อน มา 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 เจอกันหน่อย เจอกันน้อย มาน้อย ก็มาดิครับ ไอ้พวกกุ้งสด อืม คุณผู้ชมค่ะ เยอะมาก นี่ให้มีแฟนกินแค่ทำยำให้กินทุกวันเลยนะ เอาแซลมอนมาล่อ ยังไม่พอให้รักเหรอคะ เอิกอากมาก น้องสดมาก การได้กินปูสด คือดี เห็นไหม เนื้อดี เด้งขาวหวานฉ่ำ ว้า อืม คุณผู้ชมคะ ดีมากเลยอ่ะ อืม สนใจใครละโลกนี้ มีแค่เรากับปู ยูฮู อ่า แล้วมันอร่อยจริงๆอะ แค่ไม่ดูดทำไงอะ มันก็ไม่ออกมาปะ เหี้ย มันก็ไม่หลุด มันก็ต้องดูดปะล่ะ อืม มา ขึ้นมา อืม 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 หอยดีมากเลยขาวมาก อืม มา วันนี้ พอแค่นี้แหละคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะ คือตอนนี้หลายคนคิดว่าเรานั่งกินคนเดียวไม่ค่ะ ตอนนี้ข้างหลังก็มีอยู่ประมาณสิบคน แล้วก็บอกเราดูดปู คุณผู้ชมค่ะ วันนี้จะต้องพอแล้ว เพราะว่านั่งกินคนเดียวไม่หมดนะคะ แล้วหลังกล้องมีคนนั่งจ้องอีกหลายคนมากนะคะ แล้วมาดูดปูโชว์ แล้ววันนี้เนี่ยถ้าถามว่าถามต้องขาย เราจะขายเซ็ตหมดขนาดนี้ไหม ไม่ไหวนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเราจะเปิดร้านยำ เราก็เลยอยากได้ให้ดูวัตถุดิบว่าร้านเราเลือกมาดีๆ หอย เราทำสะอาดดี เราทำจอยปู สดกุ้งตัวใหญ่นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกใครมีร้านแนะนำทำเลแนะนำก็แนะนำเราเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ร้านเราจะชื่ออะไรก็เดี๋ยวเราติดตาม วันนี้ เผ็ดค่ะ <laughs> วันนี้สรรหากินของเราต้องลาไปก่อน ครั้งหน้าเราจะเอาอะไรมากินให้ดูอีก หรือติดตามรับชมในช่อง YouTube เราอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณมีเมนูอะไรที่น่าสนใจหรือว่าอยากจะให้เราลองชิมลองกินหรือซื้อมารีวิวให้หน่อย ติดต่อเข้ามาในเพจค่ะ หรือติด inbox เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเลยเดี๋ยวเราหามาให้ เราจะคอมเมนต์อย่างตรงไปตรงมาและจริงใจให้คุณ คุณจะได้ตัดสินใจไปซื้อถูกเนาะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย